นวนิยายเสียงเรื่องซากุระพลัดถิ่น ประพันธ์โดยเพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ 13 คุณอา ตรีสุคนปรัดเข้าหาร่างที่ซวนเซ คุณอาเป็นยังไงบ้าง คุณอา โธ่ คุณชมเดือนฝืนกายไว้พลางโบกมือ แหม อานี่อ่อนแอจริงๆ ไม่เป็นไรหรอกหนูน้อง หญิงสาวไม่ไว้ใจ ประคองร่างผอมบางให้กลับเข้าไปในตึก แม่ชื่นกุลีกุจอหายาดมยาหอมวุ่นวาย ไม่ต้องน่ายายชื่น ฉันไม่เป็นอะไรหรอก ตกใจนิดหน่อยเท่านั้นเอง คุณชมเดือนหันไปพูดกับนางชื่น แล้วหันมาทางตรีสุคนที่นั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่บนพื้นปลายเท้า ยายจ๋าเก็บแค่นิดเดียวจริงๆแล้วหลาน ค่ะ ก็คลอเคล็ดนะคะ วิ่งเล่นกัน ดีนะคะที่น้องมาถึงก่อน และคุณอาก็รู้แล้วว่ายายจ๋า ไม่งั้นแย่แน่เลย ตรีสุคนพูด พร้อมกับทำสีหน้าทั้งสบายใจ ทั้งทุกข์ใจ โดยที่เจ้าตัวนึกกระดากกระดากเหมือนกัน ที่ต้องมาแสดงบทละครตบตาญาติผู้ใหญ่ แย่ยังไงยายน้อง คุณชมเดือนรีบถาม ก็คุณพ่อของน้องสิคะ ท่านเล่นใส่เฝือกคอให้ยายจ๋าเลย ทั้งๆที่ยายจ๋าของเราน่ะแค่คอเคล็ด ทำไมล่ะจ๊ะ ทำไมคุณวิทย์เขาถึงต้องทำอย่างนี้ แน่เห็นไหม คุณอาตกใจจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวเถอะ คุณอาราชต้องเตะคุณพ่อแน่ๆ ฐานที่ทำให้คุณอาชมเดือนตกใจ คุณอาอย่าตกใจอีกนะคะ เพราะคุณอารู้เรื่องจริงจากปากน้องแล้ว เฮ้ย คุณชมเดือนถอนใจ สีหน้ามีริ้วรอยแห่งความกังวล แม้จะเชื่อตามที่ตรีสุคนพูดเกือบทั้งหมด เพราะทั้งสีหน้าท่าทางน่าเชื่อ และอีกอย่างตรีสุคนก็เป็นเด็กดีมาตลอด นะคะคุณอา เนี่ย น้องอุตส่าห์หอบเสื้อผ้ามาพยาบาลยายจ๋าจนกว่าจะหายแล้วค่ะ น้องถึงจะกลับ โธ่แม่คุณ ไม่ต้องก็ได้ ก็แค่เจ็บที่คอเท่านั้นไม่ใช่เหรอ 2-3 วันก็คงจะหาย หนูไม่ต้องเดือดร้อนก็ได้จ้ะ อาดูแลกันเองก็ได้ ยายชื่นหรือก็อยู่ นางหวานนางใจตะเข้มตะขาบ เยอะแยะไป ไม่ได้ค่ะ น้องต้องรับผิดชอบ น้องพายายจ๋าไปเที่ยวแล้วเป็นอย่างนี้ก็ต้องรับผิดชอบสิคะ คุณพ่อเองก็บอกว่าต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ จ้ะจ้ะงั้นอาก็ตามใจนะ แล้วเมื่อไหร่จะมากันล่ะ คุณชมเดือนค่อยลุกไปนั่งชะเง้อชะแงอีกที่ประตูกระจก หญิงสาวลุกขึ้นตามไปบ้าง เพื่อคอยระวังระไวในสตรีสูงวัยกว่า ใจตรีสุคนไม่ดีเลย เมื่อนึกถึงเวลาที่คุณชมเดือนพบอภิรติ นั่นไง มากันแล้ว โล่งใจไปที มารดาของอภิรติตื่นเต้น เมื่อเห็นรถเบนซ์ประจำตัวของคุณอติราชผู้สามีเลี้ยวเข้าประตูใหญ่ของบ้านมา ยายชื่น แกไปเตรียมน้ำเตรียมท่าไปเร็ว หันมาบอกนางชื่นแล้ว คุณชมเดือนก็เดินเปิดประตูออกไป ตรีสุคนใจเต้นแรงกว่าปกติ ขณะก้าวขาตามคุณชมเดือนออกไป ประตูรถตอนหน้าเปิดออกพร้อมกันทั้งสองบาน นายเข้มกับนายขาบก้าวลงมา ทั้งคู่ถอยไปเปิดประตูตอนหลังให้คุณอติราชก้าวลงมา ท่านลงมาแล้วอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง ก้มตัวลงไปประคองร่างผอมบางของอภิรติคนที่สองลงมา คุณชมเดือนไปถึงพอดี ยายหนูรติของแม่ ร่างนั้นยืนตรง ดวงตาเหม่อมองไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย หล่อนยืนเฉยสงบนิ่ง ลูก ลูกเป็นอะไร คุณชมเดือนเห็นอาการเช่นนั้น ของผู้ที่นางเข้าใจว่าเป็นลูกสาว ก็เอะใจ จับไหล่ทั้งสองข้างเขย่าเบาๆ แล้วถามเสียงแหลมอย่างค่อนข้างตกใจ อภิรติยังคงยืนนิ่ง โดยมีอ้อมแขนแข็งแรงของคุณอติราชประคองอยู่ ลูกไม่เป็นอะไรมากจากคุณ คุณอติราชพยายามที่จะยิ้มอย่างปกติกับภรรยา อย่าเอะอะเลย พาแกเข้าไปข้างในก่อนเถอะ แกเหนื่อยจะแย่ รถติดน่าดู หรอคะ ไปค่ะไป ลูกมาให้แม่ประคองไปนะ คุณชมเดือนเข้าประคองร่างนั้น ให้เดินช้าๆ ด้วยใจที่ยังไม่หายตกใจเท่าไหร่ ก็ไหนตรีสุคนว่าพิรติไม่เป็นอะไรมาก เที่ยวสนุกเกินไปแหละลูก แหม แม่งี้จะเป็นลมเชียว เมื่อได้ข่าวจากหนูน้อง ว่าลูกจ๋าของแม่คอเคล็ดไป ไปทำยังไงล่ะลูก หืม เงียบ ร่างที่เดินเคียงข้างนาง ไม่มีปฏิกิริยาอาการตอบรับแต่อย่างใด คุณชมเดือนขมวดคิ้วนึกแคลงในใจกับอาการของลูกยิ่งนัก นางหันไปมองหน้าบุตรสาวแล้วขมวดคิ้ว ยายรติ ทำไมไม่พูดกับแม่ เอ๊ะ คุณชมเดือนชะงัก เมื่อสังเกตเห็นอาการเหม่อลอยของอภิรติถนัดตา หล่อนเหมือนไม่รู้สึกรู้สมกับคำพูดของแม่ และอะไรทุกๆอย่างรอบกาย เอ๊ะ คุณจ๊ะ อย่าเพิ่งดุลูกนะ คุณอติราชสอดแขนรอบเอวภรรยา พูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามดัดอย่างดีเยี่ยม หืม ภรรยายังคงงงงันและคนตกใจ คืองี้นะ นายหมอตรีวิทย์เขาว่า สมองยายจ๋าของเรากระทบกระเทือนนิดหน่อย เลยให้ยาไว้ ยาอะไรคะ แล้วทำไมยายจ๋า คุณชมเดือนหันกลับไปมองหน้าลูกสาวอีกครั้ง อภิรติยังคงอยู่ในลักษณะเดิม ยืนตัวตรง ตาเบิกโพลงนิดๆ มองไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย คอที่ใส่เฝือกไว้ทำให้ร่างผอมบางดูน่ากลัว เมื่อบวกกับกิริยาอาการหล่อนเวลานี้ ทั้งๆที่เตรียมตัวมาแล้ว คุณอติราชก็ไม่วายตะกุกตะกัก ท่านมองไปที่ตรีสุคน ฝ่ายนั้นเข้ามาประคองอีกด้านหนึ่งของอภิรติ แหม แค่นี้ก็พูดไม่ถูก คืองี้ค่ะคุณอาขา คือศีรษะของยายน้องเนี่ยไปกระแทกกับหินเข้าน่ะ ท่านกลัวสมองจะกระทบกระเทือน ก็เลยให้ยา ยาทางสมอง คือจะให้สมองยายจ๋าได้พักผ่อน ก็แค่นี้ล่ะค่ะ ไม่มีอะไร คุณชมเดือนยืนนิ่งอยู่เช่นนั้น ด้วยดวงตาเบิกโพลง ขณะมองใบหน้าสงบของอภิรติ ลูก คุณอติราชเขย่าแขนภรรยา คุณ เงียบ คุณอติราชให้รู้สึกตกใจ คุณ คุณจ๊ะ คุณชมเดือนขยับกาย กระพริบตาทีๆ เหมือนจะเรียกสติให้กลับคืนมา นี่ เดี๋ยวนายหมอตรีวิทย์มา ผมจะเตะ คุณอติราชพูดเสียงดังๆ ท่าทางคล้ายคนโมโห เตะคุณพ่อ โทษฐานที่ทำให้คุณอาชมเดือนตกใจหรอคะคุณอาราช ตรีสุคนผสมโรงกับฝ่ายนั้น เอาเลยค่ะ น้องเห็นด้วย เพราะคุณพ่อแท้ๆเลย คุณอาชมเดือนถึงได้ตกใจ เมื่อกี้ตอนน้องมาก็ครั้งหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย คุณชมเดือนมองหน้าคนนั้นทีคนนี้ที จะทำไมกันเหรอ เตะใครกันจ๊ะ คุณพ่อค่ะ คุณพ่อน้องรักษาอาการปวดหัวของรติแปลกๆ ให้ยาสมัยใหม่ที่วงการแพทย์ค้นพบ ยารติของเราถึงได้เป็นอย่างนี้ อ๋อ อาเข้าใจแล้วล่ะจ้ะ โธ่ ลูกแม่ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ ไปเข้าบ้านกันเถอะ เหมือนจะรู้ตัวว่าตนเองทำให้คนอื่นวุ่นวายใจนัก คุณชมเดือนก็ออกท่าทางใหม่ให้เข้มแข็งกว่าเก่า ตรีสุคนกับคุณอติราชมองหน้ากันโดยอัตโนมัติ มีรอยยิ้มฉาบฉายอยู่บนริมฝีปากของคนทั้งสอง ยังไม่ทันที่ทั้งสี่จะก้าวเข้าประตูกระจกไป หมอตรีวิทย์ก็ขับรถเข้ามาอีกคัน หมอจอดรถต่อท้ายเบนซ์ของคุณอติราช แน่ คุณพ่อมา ตรีสุคนร้องเบาๆ หวัดดีครับ บิดาของหญิงสาวก้าวลงจากรถ พร้อมเสียงทักทายดังๆ หมอค้อมศีรษะให้คุณชมเดือนที่หันมา สวัสดีค่ะคุณวิทย์ แหม่ไม่ได้พบกันนานทีเดียวนะคะ เชิญค่ะ เชิญเข้ามาในบ้าน ครับผม ทั้งหมดเข้ามานั่งรวมกันอยู่ในห้องรับแขก หมอตรีวิทย์พูด จนคุณชมเดือนคลายความทุกข์ร้อนใจ ที่เห็นอภิรติเป็นไปเช่นนั้น รับรองว่าหลานจะไม่เป็นอะไรครับ คุณเดือน ผมจะมาดูแลรักษาจนกว่าแกจะหาย ใจจริงแล้วดิฉันไม่อยากให้แกเป็นอย่างนี้เลย ดูสิคะ เหมือนหุ่นยนต์แท้ๆ ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนี้หรอกคุณเดือน แต่เพื่อตัวแกเราก็ต้องทำ คืนปล่อยให้แกปวดหัวไปเรื่อยๆ ผมกลัวแกจะบ้าเอานะครับ สู้ให้แกอยู่เฉยๆอย่างนี้สักเดือน ดีกว่าให้แกเสียทั้งอนาคตจริงไหมเจ้าราช ประโยคหลัง หมอหันไปหาเพื่อนรัก เจตนาจริงๆของหมอตรีวิทย์ก็เพื่อต้องการซ่อนสีหน้า ขณะพูดเรื่องไม่จริงให้คุณชมเดือนฟังนั่นเอง คุณอติราชพยักหน้า รู้เห็นกิริยาท่าทางของสองพ่อลูกนั้นตั้งแต่ต้น เพราะท่านแท้ๆ สองพ่อลูกจึงเป็นเช่นนี้ ทั้งคงไม่สบายใจนักหรอก ที่ต้องมานั่งโกหกคุณชมเดือน บรรยากาศเกือบจะอึดอัด ตรีสุคนขยับกาย มันเป็นความผิดของน้องเองค่ะ เรื่องทั้งหมดเนี่ย ถ้าหากน้องไม่มาชวนยายจ๋าไปเที่ยว ยายจ๋าก็คงไม่เป็นเช่นนี้ ความผิดอยู่ที่น้องค่ะ น้องพายายจ๋าไป พูดแล้วหญิงสาวทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ สองแขนกอดกระเป๋าสีเหลืองที่บรรจุเสื้อผ้าแน่น คุณชมเดือนรีบโบกมือ อย่าโทษตัวเองเลยหลาน คนเรามันถึงคราวเคราะห์มันก็ต้องมีอันเป็นไป อาไม่คิดจะโทษน้องหรอกจ้ะ แต่ถึงไม่โทษ เอาเถอะอย่าพูดอีก พาน้องไปห้องพักซะลูก อาบน้ำแล้วพักผ่อน ค่ะ ตรีสุคนดีใจลุกขึ้นทันที น้องจะได้เช็ดตัวให้ยายจ๋าด้วย นางชื่นเข้ามาประคองร่างอภิรติ หากแต่เจ้าของร่างกลับผลักไสเหมือนไม่ต้องการนาง คุณอติราชมองหน้าหมอตรีวิทย์ ฝ่ายนั้นมองตอบ แววตามีร่องรอยฉงนฉงาย อภิรติรู้สึกตัวแล้วหรือนี่ ทำไมไวเหลือเกิน ป้าเอากระเป๋าน้องไปเถอะ ยายจ๋าน่ะต้องน้องเอง ส่งกระเป๋าให้นางชื่นแล้ว ตรีสุคนเดินไปหาร่างอภิรติ พอก้มลงประคอง ฝ่ายที่นั่งอยู่ก็ลุกขึ้นตามแต่โดยดี ซ้ำยังกอดเอวของตรีสุคนเดินไปอีกด้วย แน่ ไม่เอายายชื่นซะแล้วล่ะคุณ คุณชมเดือนหัวเราะเบาๆกับสามี ฝ่ายนั้นยิ้มให้ภรรยาทันที ตั้งแต่ไปเที่ยวด้วยกันมา เขารักกันมากกว่าเก่านะนายหมอนะ จริงแหละคุณชมเดือน แม้ผมจะให้ยายายจ๋าจนจำใครต่อใครไม่ได้ แต่แกก็ยังจำยายน้องได้ ใครจับไม่ได้ เอาแต่ยายน้อง เพราะงี้แหละ ผมจึงให้ยายน้องเข้ามาเฝ้าจนกว่าจะหาย หมอตรีวิทย์พูดยาว แต่ทุกคำพูดก็มีผลให้คุณชมเดือนสบายใจ แล้วไม่เสียการเสียงานแย่หรอกคะ ที่ให้มาเฝ้าน้อง ไม่หรอกครับ แกเพิ่งจะจบ งานการอะไรก็ไม่ได้ทำ วันๆก็ตะลอนไปบ้านเพื่อนบ้าง ไปดูงานกัน แล้วไม่เห็นสมัครจริงจัง แกว่าจะว่างสักปี แต่ถึงงั้นก็เถอะค่ะ ดิฉันเกรงใจแย่เลย คุณชมเดือนไม่ไหวออกปากอย่างเกรงใจเพื่อนสามี เกรงใจอะไรกัน คุณชมเดือน เราคนกันเองแท้ๆ เหมือนญาติกันมากกว่าคนอื่น แล้วอีกอย่างนะ ผมก็รักษายายจ๋าอยู่ ต้องไปต้องมาเพื่อตรวจเช็คสมองหลานบ่อยๆ การให้ยาให้อาหาร ผมก็ต้องใช้ยายน้องอยู่แล้ว จะได้ผลจริงๆ ใช้ยายน้องดีกว่าจ้างพยาบาลพิเศษมาเฝ้าเป็นไหนๆ ค่ะ เห็นด้วยจริงๆ ดิฉันเห็นจะต้องขอบคุณคุณตรีวิทย์มากๆเลยค่ะ ท่าทางของภรรยาที่แสดงออกในทางที่ดี ทำให้คุณอติราชค่อยยิ้มออกมาได้บ้างในวันนี้ เป็นยิ้มที่ออกมาโดยธรรมชาติ ไม่ใช่ฝืนยิ้ม ที่ฝืนเพื่อตบตาภรรยาที่ทำมาแล้วหลายวัน ผมเห็นจะต้องขอตัวกลับละครับวันนี้ หมอตรีวิทย์ขยับตัว แล้วพรุ่งนี้ผมจะแวะมาดูยายหนูแต่เช้าเลย อ้าว แหม รีบกลับจังเลยนะคะ ไม่อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนหรอคะเนี่ย คุณชมเดือนมองหน้าแขกอย่างเสียดาย ไม่เป็นไรครับ ไว้วันพรุ่งนี้ก็ได้ สวัสดีครับ ดิฉันจะออกไปส่ง คุณชมเดือนเดินออกไปส่งหมอตรีวิทย์ข้างนอก ปล่อยให้คุณอติราชนั่งอยู่ตามลำพัง พอลับหลังผู้เป็นภรรยา คุณอติราชก็ยกมือกุมหัวใจ บทที่ 14 คุณอติราช แม่ชื่นโผล่เข้ามาในห้องนั้นพอดี และบังเอิญที่ท่านได้เห็นอาการของผู้เป็นเจ้านาย คุณอติราชนิ้วหน้าข่มความเจ็บปวดที่พุ่งขึ้นมาอย่างแรงจนสุดระงับ โอ้ย แม่ชื่นถึงกับสั่นเพราะตกใจ คุณคะ โธ่ นางปราดเข้ามาหาอย่างเก้ๆกังๆ คุณอติราชเป็นอะไรไปคะ ท่านส่ายหัว มือยังคงกุมอกด้านซ้าย อาการค่อยทุเลาลงแต่ไม่มากนัก ท่านข่มความเจ็บปวดอย่างเต็มที่ จะให้คุณชมเดือนรู้เห็นอาการของท่านไม่ได้เด็ดขาด ยายชื่น ท่านเรียกคนใช้เก่าแก่เสียงเบา ขา นางคุกเข่าลงใกล้ๆ สองมือจับเข่าคุณอติราชไว้ บีบเบาๆ ตามองใบหน้าหมองคล้ำของคุณอติราชอย่างห่วงใย แกอย่าตกใจ ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แม่ชื่นไม่เชื่อ เพราะรู้ๆเห็นๆกับตาเมื่อครู่ นางพอจะรู้ว่าคุณอติราชต้องมีโรคภัยประจำตัวแน่ ฉันขอร้อง แกอย่าเอะอะให้คุณชมเดือนรู้ เข้าใจไหม ค่ะค่ะ แต่ว่า ไม่มีแต่ หากแกรักชีวิตคุณชมเดือน แกต้องเชื่อฉัน เข้าใจไหม น้ำเสียงนั้นแกมบังคับ แม่ชื่นพยักหน้ารับ ค่ะ ดิฉันจะเชื่อคุณ ดีมาก แน่ คุณเดือนเข้ามาแล้ว แกถอยไปห่างจากฉันหน่อย ค่ะ แม่ชื่นถอยออกไปทันที คุณชมเดือนเดินมานั่งใกล้ๆสามีพลางมองหน้า นางขมวดคิ้ว เมื่อพบว่าใบหน้าของคุณอติราชเหมือนคนมีเรื่องไม่สบายใจ แม้ท่านจะพยายามซ่อนไว้แล้ว คุณเป็นอะไรไปคะ ถามทันทีเมื่อสงสัย เหมือนคนกังวลวุ่นวายใจ ไม่มีอะไรหรอก คงเหนื่อยจากงานน่ะ คุณชมเดือนมองหน้าสามีอย่างเพ่งพิศ ความที่อยู่ด้วยกันมานาน ก็พอที่จะอ่านใบหน้าท่าทางของสามีออก ว่าสิ่งที่พูดมาจริงหรือไม่จริงอย่างไร ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะ ทำไมต้องปิดฉันด้วย โธ่ คุณก็ คุณอติราชฝืนยิ้มแย้ม แม้จะเบาใจไปมาก ที่เห็นภรรยาไม่เป็นอะไรมาก เมื่อเขาพาพิรติคนใหม่เข้าบ้าน แต่ท่านก็ไม่สบายใจนัก ยิ่งเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในวันข้างหน้าที่จะต้องมีความยุ่งยาก คิดแล้วท่านก็ทดท้อ มันเป็นความทดท้อที่สุดแสนจะทรมานใจ ไม่ต้องแก้เก้อหรอกค่ะ บอกฉันมาดีกว่าว่าคุณเป็นอะไร มีอะไรก็บอกกันสิคะ เรามีกันอยู่แค่นี้ 2-3 คน ตารามก็ไม่อยู่ อภิราม ใช่แล้ว คุณอติราชคิดถึงบุตรชายขึ้นมาทันที อีกไม่กี่วันอภิรามก็จะกลับมาแล้ว เขาเพิ่งโทรมาบอกท่านเมื่อบ่ายนี้เอง การประชุมเสร็จสิ้นลงแล้ว เหลือแต่การพาคณะท่องเที่ยว ทั่วเมืองญี่ปุ่น อภิรามบอกท่านว่า เขากับชาคริตไม่ท่องเที่ยวกับคณะที่เข้าประชุมด้วยกัน หากแต่จะขอตัวจากประธานกลับเมืองไทยก่อน ผมห่วงงานและห่วงพ่อกับแม่มาก นั่นคือคำพูดสุดท้ายก่อนอภิรามจะวางหูโทรศัพท์ลง ถึง พูดถึงตาราม คุณอติราชเปลี่ยนเรื่องทันทีอย่างได้โอกาส ผมก็เลยนึกขึ้นได้ เกือบลืมแล้วนะเนี่ย ตาราม เอ๊ะ มีอะไรเกี่ยวกับลูกเหรอคะ คุณชมเดือนกระตือรือร้นขึ้นมาทันที มีสิ ที่สำคัญเป็นข่าวดีซะด้วย คุณอติราชบอกยิ้มยิ้ม บอกมาเถอะค่ะ อย่าชักช้า แหม หน้าหยิก โธ่ ใจร้อนจริง ก็จะบอกเดี๋ยวนี้ ตารามของเราจะกลับเมืองไทยก่อนกำหนด หรอคะ จ้ะ เขาโทรมาบอกเมื่อบ่ายนี้เอง แหม ดีใจนะคะ ว่าแต่ทำไมเขาถึงได้กลับก่อนกำหนดล่ะคะ ก็ไหนว่าจะไปตั้งหลายเดือน คุณชมเดือนยังกังขา กำหนดเขาก็3 เดือน เพราะต้องประชุมดูงานแล้วก็ท่องเที่ยว แต่ลูกเรากลับชาคริตน่ะ ตกลงใจประชุมอย่างเดียว ไม่ดูงานและท่องเที่ยว ก็เลยขอกลับก่อน ซึ่งก็ไม่มีปัญหา คุณชมเดือนพยักหน้าเข้าใจ เพราะความดีใจที่ได้ข่าวว่าลูกชายจะกลับเมืองไทย คุณชมเดือนเลยลืมนึกถึงเรื่องที่พูดกับสามีในตอนแรกจนหมด ซึ่งทำให้คุณอติราชผู้เป็นสามีลอบถอนใจอย่างโล่งอก รุ่งเช้า คุณชมเดือนตื่นแล้วก็เดินไปเปิดม่านที่หน้าต่าง ด้านข้างของตัวตึก นางมองลงไปยังสนามหญ้าขนาดใหญ่ข้างบ้าน เห็นสตรีสาวสองคนเดินเคียงกันอยู่กลางสนาม ตรีสุคนนั่นเอง เธอพาพิรติคนที่สองลงไปเดินเล่นเพื่อรับแสงแดดในยามเช้า ยายจ๋า พูดกับพี่บ้างสิคะ ตรีสุคนมองหน้าขาวๆที่เริ่มมีเลือดฝาดขึ้นมาบ้าง หญิงสาวแสนจะอ่อนใจกับผู้ที่อยู่ตรงหน้า อภิรติไม่ยอมพูด เอาแต่ส่ายหน้า ดวงตาเหม่อลอยไร้จุดหมาย ดีแต่ว่าเธอให้ทำอะไรที่ไหนอย่างไร ก็ยอมทำตามทุกอย่าง ตั้งแต่ล้างหน้าแปรงฟัน และอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า อภิรติทำได้เอง หลังจากที่เธอเตรียมสิ่งของให้ พี่กลุ้มใจจะแย่อยู่แล้วนะ เมื่อไหร่เธอจะหายเป็นปกติสักที แม้ว่าตรีสุคนจะพูดเท่าไหร่ หญิงสาวที่นั่งมองน้ำใสๆในสระจำลองเล็กๆ ก็ไม่รู้สึกรู้สม นานๆครั้ง ขนตาที่ดำเป็นแพจึงจะกระพริบสักหน คุยอะไรกันอยู่จ้าหนูน้อง คุณชมเดือนเดินมาหาสองสาว นางอยู่ในชุดนอนผ้าฝ้ายตัวใหญ่ ใบหน้ายิ้มแย้ม ตรีสุคนหันไปยิ้มทันทีอย่างอ่อนหวาน อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณอา จ้า อรุณสวัสดิ์ น้องเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ หญิงสาวพูดไม่ทันออก ไม่พูดเลยสิ ใจเย็นๆสิจ๊ะ อีกไม่นานน้องก็หาย ตรีสุคนขมวดคิ้ว นึกสงสัยในใจว่า ทำไมคุณอาชมเดือนจึงได้ทำใจได้รวดเร็วนัก คุณชมเดือนหันไปหาลูกสาว อภิรติ คงนั่งนิ่งเงียบ ดวงตาเหม่อลอยอยู่เช่นเดิม นางลูบผมของเธอเบาๆ ก่อนจะดึงร่างนั้นเข้ามากอด ลูกจ๋า นี่แม่นะจ๊ะ ไง ตาเหม่อเชียว ทนเอาหน่อยนะลูก ไม่นานก็คงหายแล้ว ตรีสุคนหันไปทางอื่น หญิงสาวเสไปยังกอมะลิที่ออกดอกขาวโพลนเต็มต้นใกล้ๆ เดี๋ยวพาน้องไปทานข้าวนะจ๊ะ วันนี้อาสั่งให้ยายชื่น ทำข้าวต้มกุ้ง หนูน้องชอบไหม ค่ะ ชอบ สักครู่น้องจะพายายจ๋ากลับเข้าบ้านนะคะ จ้ะจ้ะ งั้นอาไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ คุณชมเดือนคล้อยหลังไปสักครู่ คุณอติราชก็เดินออกมายังสนามที่สองสาวนั่งอยู่ ท่านตรงไปยังลูกสาวทันที ลูกจ๋า ร่างที่นั่งหันหลังให้ มองยังไงก็ไม่ผิดแผกไปจากอภิรติ คุณอติราชกอดร่างนั้นเต็มอ้อมกอด จูบเบาๆที่เรือนผม ความคิดถึงลูกสาวตัวจริงที่จากไปอย่างอนาถ ค่อยบรรเทาเบาบางลงไปบ้าง ลูกรักของพ่อ เมื่อไหร่จะมองหน้าพ่อสักทีละลูก ไม่รักพ่อหรือ หืม น้ำตาซึมที่ดวงตาของชายสูงอายุ ขณะกล่าวคำนั้นออกจากปาก ตรีสุคนใจหาย สงสารคุณอติราชจับใจ ท่านคงคิดว่าท่านทำผิดที่ทำให้พิรติตกน้ำตก และเป็นไปเช่นนี้ โธ่เอ๋ย คุณอา ช่างน่าสงสารนัก คุณอติราชหันมาทางตรีสุคน หลังจากละจากร่างของอภิรติ อาจจะไปทำงานแล้ว ดูน้องดีๆนะน้อง ค่ะค่ะคุณอา อย่าเป็นห่วงอะไรเลย น้องจะทำอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาเชื่อในความเป็นกันเอง เพราะน้องนี่แหละ ที่ทำให้ชีวิตอามีความสุขขึ้นมาได้ อาขอบใจน้องจริงๆ ท่านจับไหล่งามของลูกสาวเพื่อนรักแรงๆ อย่างซึ้งในน้ำใจของเธอ คุณอติราชไปแล้ว หญิงสาวก็พาอภิรติกลับเข้าไปข้างใน ซึ่งฝ่ายนั้นก็เดินตามไปแต่โดยดีอย่างไม่ขัดขืน กรุงโตเกียว ชาคริตกำลังหน้าดำคร่ำเครียดอยู่กับการต่อโทรศัพท์ไปยังบ้านนากาโมริของสามสาว ขณะที่อภิรามนอนอ่านหนังสือพิมพ์อยู่อย่างสบายบนเตียงนอน ทั้งคู่เพิ่งกลับจากซินากาวะหลังเสร็จสิ้นการประชุม พักใหญ่ๆชาคริตก็วางหูลงแล้วหันไปทางเพื่อน เฮ้ยรามฉันจะบ้าตาย อภิรามลดหนังสือพิมพ์ลง มองหน้ายุ่งๆของชาคริตแล้วก็ให้นึกขำ ตายซะก็ดีคนอย่างแกฉันละเบื่อ โอ้นี่แช่งฉันเหรอ ชาคริตพานเอากับเพื่อนอย่างหัวเสียเขากำลังหงุดหงิดเพราะต่อไปกี่ครั้งก็มียายแก่ๆคนหนึ่งรับสาย ซ้ำยังไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษกับเขาอีกด้วย นายนี่ผ่านแฮะใครเขาจะไปแช่งแกนะมาด้วยกันแท้ๆผ่านไม่เข้าเรื่องเลยนายเบิร์ด นี่ช่วยฉันหน่อยเถอะเจ้ารามหากแกรักฉัน ช่วยอะไร ก็ช่วยโทรศัพท์ไปหาแม่สาวน้อย3คนนั่นที ชาคริตยื่นสมุดที่จดเบอร์ให้ นะ หากแกเป็นอย่างปากว่า ยังไงของแกวะ แกโทรไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมต้องมายุ่งกับฉันอีกอะ ไม่ยุ่งไม่ได้ ชาคริตว่า เพราะยายที่รับสายชาตินิยมที่สุดแกเก่งภาษาญี่ปุ่นนี่นา ช่วยโทรไปหาโอมูให้ที ความจริงอ่ะ ไม่ใช่เรื่องของฉันสักหน่อยเลยนะเนี่ยเรื่องของแกแท้ๆเชียวไม่น่ามายุ่งกับฉันเลย อภิรามบ่นอย่างไม่จริงจังนัก ถ้าแกไม่ช่วยฉันคงตายแน่ ชาคริตทำเสียงโอดครวญ อภิรามมองหน้าเพื่อนพลางนึกเห็นใจ เขากับชาคริตเพิ่งจะกลับจากซินาวา เมื่อคืนด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินเที่ยวสุดท้าย เขากับเพื่อนตกลงใจไม่ไปเที่ยวตามกำหนดตามที่ประธานของการประชุมกำหนดไว้ เขาห่วงบ้านที่กรุงเทพและห่วงมารดาที่บ้านมาก รู้ว่าท่านป่วยออดๆแอดๆ3 วันดี4 วันไข้ จึงคิดอยากจะกลับบ้าน และหลังจากที่เจรจากับประธานแล้วเขากับชาคริตก็ถอนจากคณะ ไม่ไปเที่ยวดูงานต่อ อีก2 วันเขาก็จะกลับเมืองไทย ว่าไงล่ะจะโทรไม่โทร ฉันจะได้ไปจ้างเขาโทรนะ คนรับจ้างเยอะแยะพนักงานโรงแรมบอกเมื่อตอนเข้ามาพักใหม่ๆโทรสิแหมหัวยิ่งล้านก็ยิ่งใจน้อย เขารับเบอร์โทรมาจากมือเพื่อน แกจะให้ฉันโทรหาใครล่ะ ยูริสิ เธอคนนั้นน่ารักไร้เดียงสา แต่แกต้องขอพูดกับคุณโอมูนะไม่งั้นยายแม่บ้านไม่ยอมให้ยูริมารับสายหรอก โอเค ชายหนุ่มลุกไปที่โทรศัพท์เครื่องเล็ก หลังจากได้สายนอกแล้ว ชายหนุ่มก็หมุนเบอร์โทรบ้านนากาโมริของสามสาวทันที สายว่างตั้งแต่หมุนครั้งแรก ฮัลโหล สวัสดีครับ อภิรามพูดภาษาญี่ปุ่นลงไป ชาคริตหูผึ่ง ปราดมานั่งใกล้ๆเพื่อนทันที อภิรามหน้าเผือดไป หลังจากพูดโทรศัพท์ด้วยเสียงอันดังอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเขาก็วางหูนั่งนิ่ง ไงแก ไม่ได้เรื่องหรือไง ชาคริตถามทันที โอมุ ตายซะแล้วแก ฮะ ชาคริตร้องเสียงดัง ดวงตาเบิกโพลงอย่างตกใจ ตายทำไมอ่ะ?